สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจกมลแทรกเตอร์และสวัสดีลูกค้า ที่กำลังมองหารถไถฟอร์ด ไว้ใช้งานนะครับผม วันนี้ผมมี รถไถฟอร์ดมานำเสนอหนึ่งคันนะครับ เป็นรถไถฟอร์ด 6600นะครับคันนี้ เป็น T5 ตัวเต็มทั้งคันนะครับผมอุปกรณ์ต่อพ่วงมีด้านหน้าและผาน6นะครับ เนี่ยครับ รถสวยๆเครื่องดีๆนะครับ ปรับสภาพให้ใหม่เรียบร้อยเปลี่ยนยางใหม่4เส้นครับ เนี่ยฮะระบบไฮดรอลิกเช็คใหม่นะครับ น้ำมันเครื่อง น้ำมันท้ายน้ำมันไฮเช็คใหม่เปลี่ยนกรองใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ฮะเก็บสีใหม่หลังคาใหม่ แป้งไฮดรอลิกใหม่นะครับ เก็บลูกยางเก็บรั่วซึมใหม่ทั้งหมดนะครับผม คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 358,000 บาทนะครับ 358,000 บาทฟอร์ด 6600ตัวเต็มเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับดูรถได้ที่ ร้านกมลแทรกเตอร์อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ สนใจก็เบอร์โทรนะครับ062นะครับ260 3373ไปอีกครั้งนะครับ062 260 3373นะครับผม add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับอีก2ช่องทางละก็คือช่องทาง YouTube นะฮะ และช่องทาง Facebook นะครับ เครื่องไม่มีควันนะครับไอระบายไม่มีนะครับนะฮะ ให้คุณพ่อนะครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะฮะ แกชอบรถไถฟอร์ดนะฮะชอบขับรถไถฟอร์ดนะฮะ ขับรถไถฟอร์ดมาตั้งแต่อายุ12ปีว่างั้น นะครับโอ้ ตอนนั้นผมเป็นลมเป็นแล้งอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ลูกค้าสนใจนะครับอย่าลืมโทรมานะครับตามเบอร์โทรที่ให้ทิ้งไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับผม ทางช่องกมลแทรกเตอร์ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ